สวัสดีเด้อครับผมคุณพ่อคุณแม่ครับ สำหรับ FC ตา ส.นำโชคครับผม หลายท่านหลายๆคนก็ คือที่มีความสุขชื่นมื่นชื่นบานหัวใจ <laughs> มาเบิ่งซ้ำใดก็ถืกซ้ำนั่นล่ะครับ <laughs> สำหรับตา ส.นำโชคครับผม <laughs> ตาสอยังหัวยุ่มๆอยู่ทั้งเว้าทั้งหัวทั้งยิ้ม ผู้เพิ่นบ่ถืกเพิ่นก็สิอย่ามาหัวเยาะเย้ยเด้อตาสอเอา บ่ได้เยาะเย้ยเด้ครับ คันเข้ามาเบิ่งตาสอซื้อนำตาสอมันก็ถืกท่อนละมันบ่มีหยังซับซ้อนอีหยังเลยทีมงานตา ส.นำโชคให้ไปซ้ำนี่ล่ะ ผมก็ยังเว้าฟังเลยว่า มีผู้หลายคนบ่ว่าแต่ผู้หนึ่งแหละมาทัก ให้หลายตัวบ่ย้านดอกตาสอย้านแต่บ่ถืกเอาคันซั่นมาเบิ่งตาสอเลยครับผม ถืกแน่นอนครับคันย้านบ่ย้านหลายตัวครับตาสอว่าก็บ่หลายตัวเด้ครับ คือที่มันไม่เยอะก็คือมันมีชุดเดียวไงครับ อันอาจารย์บางคนที่ส่งเลขมาให้หลายๆแอดมินก็สิคนละ4คู่5คู่ก็คือบ่หลายเห็นบ่ครับ2คู่จังซี่ มันก็คือบ่หลายแม่นอีหลีนะครับ แต่ว่ามันเป็น10อาจารย์เด้ครับบัดนี้ <laughs> มันก็เลยหลายบัดนี้ก็เฮ็ดให้เฮาสับสนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ สุคนนะครับแอดมินเอามาให้เบิ่งก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผม ในการรับชมรับฟังนำเพิ่นเว้า เพิ่นเอามาให้เบิ่งเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นให้เป็นแนวทางเท่านั้น อย่าไปจริงจังกับมันนะครับบ่อนว่าที่มันบ่มีผู้ใดสิบอกเลขแม่นคักปานนั้นดอกครับ เอามาตัวเดียวถือเป๊ะถือเป๊ะถือก็บางที ก็สิถืออยู่ แต่ว่าน้อยครับ บ่ถือหลายก็ถือ <laughs> เสียผมหรอกครับเอาชัวร์ๆครับซื้อตาสอนี่ครับผมไม่ได้ว่าอาจารย์ไม่ได้ว่าหลายๆคนนะครับ ผมว่าเอาชัวร์ๆคือตาสอดีกว่าครับผม ทีนี้ผมมารายงานให้ทราบครับผมวันศุกร์ที่2เดือน5 68เราให้เด่นไปมี8มี9มี5มันเข้าจังได๋ฮู้จักบ่9นี่เฮาให้ระวังเป็น6ครับ มันเข้าทั้ง8เข้าทั้ง9เข้าทั้ง6เป็นจังได เป็นตาซังบ่ เป็นตาซังอยู่คันเจ้ามือครับ แต่ว่าซุ่มเฮาบ่เป็นตาซัง ซุ่มเฮามักเพราะว่าซุ่มเฮาเป็นคนซื้อเจ้ามือเป็นคนขาย <laughs> เจ้ามือเลยบ่มัก <laughs> เราบอกว่าลุ้นหวยไทยก่อนนะครับผมเข้าเด่น8นะครับผม เราจับคู่ให้88เป็นจังใดเป๊ะเป๊ะ ฮอดบ่ได้กลับคุณพ่อคุณแม่ เป็นไดครับ แอดมินบอกไป สำหรับ FC ตา ส.นำโชคครับผมบน388ครับ เห็นบ่ ให้88คักๆแน่ๆครับผม เราให้9ให้ระวังเป็น6มา06เห็นบ่ ก็ติด6กับเขาอีก ติดเรื่องบนเรื่องล่างจักสิวางได้เนาะครับผม ปานนี้ก็สิบ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาสอก็จักสิว่าจังใดแล้ว เบิ่งจักคนก็ถือเท่านั้นล่ะครับผมเขามาเบิ่งหลายๆเนี่ยนะ ให้เจ้ามือขี่ยอดได้ไหม บอกแล้ว ให้ระวัง9ให้ระวัง6มันก็เข้า6ครับผม อันนั้นคือผ่านมาแล้วครับบอกถือไปแล้วสำหรับหวยรัฐบาลไทยครับผมจับคู่ให้เลขเบิ้ล88คักๆแน่ๆเลยคันบ่เสียต่อสอเขาเบิ่งโลดครับผมย้อนหลังไปเบิ่งเลย จักสิตัวไปหยังเนาะแม่นบ่ ต่อหวยลาวพัฒนาตอนเย็นครับเราให้เด่น9เข้า9เห็นบ่ เด่น9เข้า9เตรียมนี้อาจจะเข้าตัวเดียวครับ เข้า9แต่ ปัญหาใหญ่ของ เจ้ามือคือเราจับคู่ให้44ในตีละบาทนี่ มองเจ้ามือบ่มักอะ จับเบิ้ลให้44ครับออกล่าง4ตัวครับผม9ไปเข้า ข้างบน09นะครับข้างบน บ่มีแนวสีเว้าบ่มีแนวสีว่าครับ ล่างก็ยังให้44ไปอีกหลังจากให้เบิ้ล88ไป หวยรัฐบาลไทยก็ยังมันเข้าละ หวยลาวพัฒนาอีกครับผม44เข้าไปดูเลยครับ ถ้าไม่เชื่อผมครับผมย้อนหลังไปเบิ่งเลยครับผม ที่ผ่านมานะครับ ของวันศุกร์วันศุกร์ที่2อันนี้ที่ผ่านมาครับ วันนี้ผมไลฟ์วันเสาร์นะครับผมเป็นวันเสาร์ครับผม หลังจากเสาร์แล้วอาทิตย์จันทร์มันจังสิออกอีกครับผม วันจันทร์ก็ เป็นวันจันทร์ที่5ครับผม มื้อนี้ผมไลฟ์วันที่3คือครับผม หลังจากหวยลาวพัฒนาหวยไทยรัฐบาลไทยออกหวยลาวพัฒนาออกแล้วผมบ่ไลฟ์ครับผมก็นอนยิ้มเปื่อยๆสักวันให้หมู่ให้พวก ให้พี่น้องโทรมาหาก่อน <laughs> ไหว รับสายจนม่วนกุ๊บ ดีใจนำเพิ่นแล้วครับผม <laughs> ผู้ลางคนก็เขาเบิ่งซื่อครับบ่กดไลค์ให้ดอกครับผม บ่กดไลค์ก็บ่กดติดตามนำก็อยากให้กดติดตามเด้อครับเด้อ กดแชร์ให้หมู่ให้พวกให้พี่ให้น้องเฮาเปิดหูเปิดตาเพิ่นให้เพิ่นเห็นนำ พ่อใหญ่สอนนี่ล่ะคือพี่บ้านี่ล่ะแต่ว่าเราบอกเลขถือก็ซั่น บอกไปหัวไปซั่นเอาคนบอกถือแฮงหัวดูตัว <laughs> มันจะบอกถือครับ มันเป็นจังซั่น ดีใจนำกันหมดทุกคนล่ะครับผม จับเบิ้ลให้44ออกข้างล่าง4ตัว44 ถือคือเก่า <laughs> เอาทีนี้มาดูหวยลาวพัฒนาของวันจันทร์หวยลาวพัฒนานะครับเนี่ยบ่มีอย่างมาแทรกครับหวยลาวพัฒนาของวันจันทร์วันที่5เดือน5 68ให้เด่นไปมี7มี8มี3มี8ติดมาอีกเด้อครับเด้อ งงก่อน มีเด่น7 8แล้วก็3ครับผม แล้วมาดูตัวจับคู่ครับผมจับคู่ให้ยังมี7 8 3 7 3 8 1 3 4 3 4 5 0 8 1 0 9 8 4 2 1 8นำเด้อครับมี18นำเด้อ สำหรับเลขเบิ้ลบัด เลขเบิ้ลที่มี22 33 44 77 88 99เฮาบอกว่าเลขเบิ้ลโอกาสที่ออกคือ00นะครับ ออกหลายที่สุดครับทีมงานตสวางสันครับ ยังจะมาอีกอยู่ว่าสันว่าให้ระวัง 00ครับผมเลขเบิ้ล ตัววงกลมตัวเน้นครับผมตัววงกลมตัวเน้นเฮา ให้มี78 37 38 13 08เลขเบิ้ลเฮาวงกลมให้88อีกครับผม อย่ามาเล่นกับเฮาว่าซั่นโลด บางทีเลขเล่านี่มันมาคากหลังครับ มันออกแล้ว บ่ต้องไปซื้อดอกนั่นล่ะ คือเลขพวกนี้มันเฮ็ดกินคนอยู่แล้วครับ แม่นผู้ใดว่าเลขบ่ล็อกบ่มีครับ ล็อกหมดทุก เลข คันอันใดหลายมันล็อกครับ สำหรับเลขจังซี่เลขที่มัน จับเป็นลูกกลมๆสิส่วนมากล็อกครับ บอกไว้เลย นะครับยากอยู่ดอกครับผมแต่ว่าเราต้องทันเกมมันสำหรับเลขพวกนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับ แล้วก็คันบ่เสียตาสอก็ย้อนหลังไปเบิ่งนะครับของวันที่2เดือน5 68นะครับย้อนหลังไปเบิ่งครับมันมีทั้งหวย รัฐบาลไทยหวยลาวพัฒนานำนะครับย้อนหลังเบิ่งก็ได้ครับผม คันว่าตาสอตั๋วเด้อครับเด้อ ครับผมนี่ก็คือ สถิติการออกของ หวยลาวพัฒนาวันศุกร์ที่2เดือน5 68ให้เด่นไป8ไป9ไป5 9ให้ระวัง6บังเอิญมันผ่านมาถึง8ถึง9ถึง6ครับผม เต็มเต็มกันเลยครับผม เราก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นชุดเดียวกันระหว่าง หวยรัฐบาลไทยและก็หวยลาวพัฒนาครับผม เด่นตัวเดียวกันอะหยังก็ให้ตัวเดียวกันไปเหมือนครับ ทุกอย่างเลยครับ ให้เล่นหวยรัฐบาลไทยก่อน ค่อยเล่นหวยลาว มันก็เข้า8แล้วครับหวยรัฐบาลไทยก็ได้เบิ้ลก็ให้จับคู่ให้88เข้าอีกก็คือเข้าตัวครับบนมันออก388ข้างล่างเราให้9ให้ระวังให้9ระวัง6มันก็เข้า06เนี่ยครับสักสิว่าจังได สำหรับ FC ตาสอนำโชคหัวเตินเตินตัวบัด มันกันบ่มีผู้ถือซะแล้ว ตาสอนมีแท้แน่นอน <laughs> แต่เราผู้ใดเข้ามาเบิ่งตาสอครับผม อีกอย่างหนึ่งอีก สำหรับยายผู้หนึ่งเราบอกว่าเราบ่มีโทรศัพท์ครับ ตาสอเอ้ยเขียนให้ข่อยเนี่ย ข่อยอยากได้ ข่อยบ่มีโทรศัพท์โทรศัพท์ข่อยเล่นเฟซเล่น ไอ้โน้ตไอ้นี่บ่ได้ YouTube บ่ได้ ผมก็เลยได้เขียนให้ครับ เราก็ถือคือกันแสดงว่าเราใจเอา ขนาดผมมีโทรศัพท์เราได้ยินแต่ข่าวผมเป็นคนออกคลิป เล่าก็มาเอาเลขนำผมนะครับผมก็เขียนให้เล่า ทั้งถือนี่บ่เหลือดอกครับถือแน่นอนล่ะที่ถือหน่อยถือหลายเท่านั้นครับผม เล่านะครับ คันมันซื้อเลขแต่ว่าเล่าถนัดเลขซื้อเลขหวยรัฐบาลไทย หวยรัฐบาลไทยก็บอกถือคือเก่า88จับคู่นะครับผมแล้วก็สิถืออยู่ครับ กับบ่ท่านเห็นกันดอกเห็นก็สิดีใจนำเล่าอยู่ครับผม ทีนี้ต่อหวยลาว พัฒนาตอนเย็นว่าซั่น เด่นคือเก่าเด่นตัวเก่าครับผม เด่นมาเข้าเก้าว่านี่ เหลือเก้าตัวเดียวคอรอเข้า แต่ว่าเราจับคู่ให้สิครับบาด จับคู่ให้มันออก 44เนี่ยป่านนี้ล่าง4ตัว44มันออก09ข้างบนเฮาให้เก้าถือคือเอา ถือจนมุนอุ้ยปุ้ยจังยังเป็นหยังกันยังวะ ถือคักถือแหน่ถึงหวยไทยหวยลาว จับเบิ้ลให้มี44ออกซ้ำ ล่าง4ตัว เออะไรแน่บ่เจ้ามือ <laughs> บ่ปานใดดอกตาสอก็สิว่า พวกเจ้าบ่กล้าซื้อหลายดอก <laughs> แม่นอีหลีล่ะครับผม พวกผมบ่ซื้อหลายดอกครับท่านเจ้ามือ เอาเป็นว่ามีประมาณนั้นครับผมบอกถึงเทิงเลข หวยรัฐบาลไทยถึงหวยลาวพัฒนาเข้าไปเบิ่งเด้อครับย้อนหลังไปเบิ่ง นี่มาดูครับ มาดูวันจันทร์ที่5เดือน5 6 8ให้เด่นไป มี7มี8มี3 8ติดมาอีกด้วยครับ มี7 8 3ครับผม3ตัวครับ จับคู่ให้มี7 8 3 7 3 8 1 3 4 3 4 5 1 8 0 8 1 0 9 8 4 2 เลขเบิ้ลมี 00 มี 22 33 44 77 88 99 นำเข้าไปบัดนี้ ถ้ามันออกเลขเบิ้ลสิ เฮาต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ เฮาสิคำนวณแล้วว่าตัวใดควรสิออก เฮาเอามาให้หมดเลยนะครับ อย่าให้พลาด ประมาณนี้ครับผม ให้ระวัง 00 นะครับเด้อ มันมามากแปลกๆ ครับ 00 หมู่นี่นะครับ ตัววงกลมให้ตัวเด่นนะครับผม มี 78 37 38 13 08 เลขเบิ้ลมีตัวเดียวขอละ วงกลมให้ 88 ครับ พ้อกันครับผม คลิปต่อไปหลังจากหวยลาวพัฒนาออกแล้วนะครับเด้อ ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขครับผม ใช้เงินใช้ทองอย่างประหยัดเด้อครับเด้อ ซื้อเล็กๆ น้อยๆ ไป อย่าลืมว่าทีมงาน ตา ส.นำโชคให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ บ่สนับสนุนในการเล่นการพนันครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ตา ส.เด้อครับผม กดติดตามให้นำครับผม บอกอยู่แบบๆ ถืกอยู่บับๆ เดี๋ยวโตนศาสตร์ครับผมนะครับ เป็นช่องใหม่ครับ ช่องน้อยๆ ดอกผม บ่มีผู้เหลียวเห็นดอก ขอบคุณครับผม พ้อกันต่อไปพุ้นละ จากวันจันทร์หวยลาวพัฒนาออกแล้วเด้อครับเด้อครับผม มีความสุขครับ